ก็หกก็จะได้จงคือขั้นตำตัวเขาว่าเดียวคงกันได้ครั้งไม่แต่ต้องมีชื่อว่าโยยูสดีโซฮาโซกะตาโกนา
Tord นั้นเป็นใครนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับผมนะ ก็ ประวัติของ Tord เนี่ยจะไม่ค่อยละเอียดมากสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็เอาเถอะ Tord นะครับผมสีน้ำตาลนะครับ เสื้อสีแดง นอกจากนั้นก็เป็นคนปกตินะครับผมนะ ปรากฏตัวครั้งแรกในปี สองพันห้า หรือ สองพันหก เนี่ยนะฮะ ในตอน Tord Adventure นะครับ ตอนนั้นคนสร้างเขายังวาดกระจอกอยู่เลยนะครับ Tord เป็นตัวละครตัวแรกของเนื้อเรื่องเลยนะผมนะ Tord นะครับหายไปในตอนที่มีชื่อว่า Under the Siege นะฮะ แล้วก็มีจะอยู่จะมีอยู่ในช่วงอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะครับนะที่ Tord เนี่ยได้ทำการเก็บข้าวของขึ้นรถแล้วก็ออกไปจากบ้านของพวก Edd นะครับนะเขาเหมือนอยากจะไปหาแบบประสบการณ์ด้านนอกนะครับ โดยที่ไม่มีเพื่อนๆของเขานั่นเองนะฮะ
Can't believe Tord is leaving. Goodbye. Good luck.
Good riddance.
Now.
หลังจากนั้น Tord นั้นก็หายไปจากซีรีส์เรื่อง Eddsworld เลยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย Tord ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งในตอนที่มีชื่อว่า The End
Harpoons, harpoons, they're better than spoons. Harpoons. Who goes there?
Hello, old friend.
และเขากลับมาพร้อมกับความ epic ในการวาดของคนสร้างนะครับ ก็คือ Tord เนี่ยจะดูดีขึ้นนะครับในตอน The End นะฮะ โดย Tord เนี่ยเขาโผล่มาเพื่อที่มาปั่นทอมโดยเฉพาะนะฮะ และสาเหตุที่เขากลับมาจริงๆเนี่ยก็คือเขาเนี่ยมีแผนที่จะเอาหุ่นยนต์ยักษ์ของตัวเองนี่ทิ้งเอาไว้นะฮะ เอาไว้นะฮะ เอามายึดครองโลกนั่นเองอะโหแม่งพล็อตตัวร้ายชัดๆอะแล้วเปิดมาแล้วคือแบบแม่งเปิดมาฉากแรกแม่งแบบโอ้โหแปลงร่างเป็นแบบใช้หุ่นยนต์ปุ๊บแม่งยิงเพื่อนตัวเองยิงบ้านเพื่อนตัวเองโอ้โหแม่งบ้านระเบิดเลย oh my goodness แม่งโคตร epic ยิ่งกว่าหนังไทยอีก my god
Holy... Yeah.
Hey! What's all the racket?
It's not a racket, it's a rocket!
มามาดูทางด้านของความสามารถของ Tord ดีกว่าครับ Tord เนี่ยเป็นผู้บัญชาการใหญ่หรือ Red Leader นะฮะ เป็นแบบผู้นำสีแดงนะฮะ อะไรสักอย่างของเขานั่นแหละเออ ซึ่ง Red ไอสัตว์ Red เลย <laughs> ซึ่ง Tord เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความฉลาดที่สูงมากนะผมนะ สามารถสร้างหุ่นยนต์ตัวนึงได้ง่ายเลยนะครับ เขาเป็นคนที่น่าจะฉลาดที่สุดในกลุ่มเพื่อนแล้วนะ มักจะวางแผนในการทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอเหลือคือเป็นคนรอบคอบนั่นแหละ จะว่าไปมันสร้างหุ่นยนต์ได้ขนาดนั้นกูว่าแม่งเป็นอัจฉริยะแล้วล่ะ Tord นั้นมีเล่ห์เหลี่ยมและความชั่วร้ายอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จากที่เราเห็นในแอนิเมชันตอน The End นะครับ คือ Tord เขาพยายามที่จะกลั่นแกล้งทอมอยู่ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากแบบโอ้โหแผนแม่งแบบโคตร epic เลยเขาคิดแบบแผนแกล้งทอมได้ภายในเวลาไม่นานนี่ถือว่า epic แบบ epic โคตรๆเลยโอ้โหแบบโอ้โหแบบ up รางวัลออสการ์ไปเลยเอ้ยใช่หรอวะ <laughs> ไม่น่าใช่นะ แล้วมาดูทางด้านความสัมพันธ์กันมากดีกว่านะนะ Tord เนี่ยก็เป็นเพื่อนของทอมเอ็ดและแมทนะครับนะ โดยเขาเนี่ยมักจะไม่ถูกกับทอมสักเท่าไหร่ และไม่ชอบเสียงดนตรีด้วยนะ ว้าวไม่ชอบเพลงเว้ยเฮ้ย แล้วก็เอ็ดเนี่ยหลังจากที่ Tord เนี่ยกลับมาหาพวกเอ็ดนะครับเอ็ดก็คิดว่าเขาเนี่ยยังคงเป็นเพื่อนของเขาอยู่แต่ว่าที่จริงไม่ใช่นะเขาไม่เคยคิดที่จะแบบกลับมาหาเพื่อนเก่าด้วยซ้ำว้าวเลวชิบหาย แล้วเขาเนี่ยมีเพื่อนด้วยนะ เป็นเพื่อนจริงๆชื่อ ซึ่งชื่อเพื่อนของเขาเนี่ยผมก็ได้กลับมารีใหม่ในคลิปนี้นั่นแหละ ชื่อเพื่อนของเขาเนี่ยมีชื่อว่าพาลูนะครับนะ แล้วก็อีกคนนึงนะครับนะซึ่งนั่นก็คือแพทริกนั่นเองนะครับผมนะ สำหรับเนื้อเรื่องภายในตัวเกมนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่น่าจะประมาณว่าบอยเฟรนด์เนี่ยพยายามจะหาคนมาแรปด้วยนะครับผมนะ แล้วเขาก็ไม่เจอ Tord เดด Tord อยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เลยแรปแข่งกันแม่งเลยไม่รู้มันเป็นไร และในเพลง Tord Bot ครับก็ Tord Bot สมชื่อเลยคือมันเสกแบบโอ้โหเอา giant robot ของอา Tord โผล่มานะครับ ถ้าเกิดเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยากจะแข่งร้องเพลงกับไอ้ Tord ปะเป็นผมไม่นะฮะ ผมไม่แข่งแน่นอนดูดูโอ้โหแม่งเพลงแต่ละเพลงโอ้โหเห็นทีอยากตายเลย ถึงเพลงจะสั้นๆนะแต่ว่าก็ทำให้เราเจอนรกบนดินได้อย่างแท้จริงนะถึงไม่เข้าถึงมันจะไม่ค่อยเท่าแมทไฟแมทเนสแมสเซจอะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับประวัติตัวละครของ Tord นะเดี๋ยวเราไปที่ประวัติตัวละครทอมกันเลยดีกว่านะนะ
<laughs> Classic stupid Tom.
นี่ทำมาอ้าวล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงลักษณะทางกายภาพของทอมนะนะทอมก็คือคนใช่เขาก็คือคน ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะนะต่างจาก Tord ที่ใส่เสื้อสีแดงทอมมีผมตั้งคล้ายๆสเนโอ <laughs> สเนโอแล้วก็ตาจะเป็นสีดำนั่นนะนิสัยของทอมเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเบื่อโลกแล้วก็ออก cool ๆหน่อยๆนั่นนะสิ่งที่ทอมไม่ชอบเนี่ยก็คือ Tord ใช่ Tord นั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่ทอมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือกีตาร์ของเขานะที่ชื่อว่าซูซานมึงตั้งชื่อกีตาร์เนี่ยนะซึ่งจากที่ผมเห็นมานะกีตาร์ของทอมที่มีชื่อว่าซูซานเนี่ยเราจะเห็นได้ในตอน Ed Future ครับผมนะไอตอนที่เอ็ดจากโลกอนาคตจะมาหยุดตัวเองจากการกินโค้กเคี้ยอะไรของมันเนี่ย คือมึงต้องสร้างระบบป้องกันกีตาร์ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย oh my god และถ้าท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้ดีๆนะ ทอมเขาสแกนดวงตา และไอการสแกนดวงตาเนี่ยมีแค่ทอมคนเดียวที่สามารถสแกนได้ เพราะว่าทอมเขาแม่งไม่มีตา oh my goodness แม่งโคตร genius แล้วก็ใน Eddsworld Wiki Fandom เนี่ย ก็ได้มีคนเขียนเอาไว้ว่าแม่ของทอมเป็นลูกโบลิ่ง และพ่อของทอมเป็นสับปะรด อ่า ชิบหายละ
Look out! That bear's got a gun! Father! I will avenge you!
Matt, did you give guns to the bears again? Oh, I could never stay mad at you. Let's get some ice cream.
Yay! ตัดมาในตอน Ed Power ครับผมนะ Ed Power เนี่ยหรือก็คือ Ed ที่มีพลังเนี่ยได้ใช้ดวงตาเอ็กซเรย์นะครับใส่ทอมแล้วก็แมท แล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าผมของทอมเนี่ยมันมีกระดูกอยู่ข้างในด้วยเว้ย Epic ย้อนเวลามาปี สองพันแปด ในตอน Moving Target ตอนนี้นะครับพวกเอ็ดเนี่ยจะไปฝึกเป็นทหารนะแล้วทอสมันก็อยู่ด้วย แล้วด้วยความที่ไปเกณฑ์ทหารมันก็ต้องใส่หมวกใช่ไหมล่ะ ก็ทำแม่งผมยาวเกินไปแล้วก็มันก็เป็นดังภาพเนี่ยแหละแสดงก็ทำให้พอมทอมทอมเนี่ยโดนโดนโดนตัดผมนั่นเองนะนะ และดูสีหน้าเลยเขาดิ โคตร sad อ้าวล่ะในที่สุดก็มาถึงคำถามยอดฮิตกันแล้วและทุกๆคนก็น่าจะอยากรู้กันมากที่สุดแล้วล่ะทำไมทอมถึงตาดำ
And for all, Bendy.
Hey, Tom.
Yeah?
I've always wondered, why are your eyes black?
Yeah. Why is that?
ในอนาคตของ Eddsworld ครับ จะเราจะเห็นทอมเนี่ยใส่เหมือนคล้ายๆแว่น วี อาร์ ซึ่งมันไม่ใช่แว่น วี อาร์ นะครับนะ โดยทอมจากในอนาคตเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่า
Remember that laser you took to the face? Uh, yeah? Cancer.
ที่ทอมในอนาคตพูดเนี่ยเขาหมายถึง นายจำเลเซอร์ที่เข้าหน้านายได้ไหม ทอมบอกใช่ ของมันแรง เขาบอกประมาณนี้นะคุณผู้ชม ก็น่าจะหมายถึงไอ้เจ้าเลเซอร์ตัวนี้นะ ซึ่งใน Eddsworld เนี่ยผมไม่รู้นะว่าผมดูไม่ละเอียดหรือว่ามันไม่มีกันแน่ แต่มันไม่มีตอนไหนเลยนะที่มันมีเลเซอร์เข้าหน้าของทอม หรือว่ามีก็ช่วยมาบอกผมในกล่องคอมเมนต์ด้วยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราไปดูในอดีตของทอมตั้งแต่ทอมเด็กๆเนี่ยทอมไม่มีตาตั้งแต่เด็กแล้วนะ มันมีอยู่ฉากฉากหนึ่งใน Eddsworld ตอนปี สองพัน ต้นๆครับที่ทอมเนี่ยขยี้ตาแล้วเขาเผลอเอามือเข้าไปในลูกตาตัวเอง ถ้าก็แสดงว่าทอมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตาดำแต่ว่าเขาไม่มีลูกตาอยู่แล้วงั้นเหรอ หรือมันจะเป็นกรรมพันธุ์มาจากพ่อกับแม่ของเขาที่เป็นลูกโบลิ่งแล้วก็สับปะรดกันแน่ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ แต่ว่ามันมีตอนตอนนึงที่ทอมเนี่ยได้เอาลูกตาของตัวเองจริงๆเนี่ยออกมาใช้เว้ย ซึ่งนั่นก็คือซานต้าคลอสนั่นเองนะครับผมนะ มีลิฟซานต้าคลอตรงนี้ด้วย ซึ่งมันมีอยู่ฉากฉากหนึ่งครับที่ซานต้าคลอเนี่ยเอาพายออกมานะนะ แล้วทอมเนี่ยได้ทำการเอาตาจริงของเขาเนี่ยออกมาใช้เว้ยมึงเป็น freak Undertale ป่าวะเนี่ยไอเวรตัดมาในตอนอีกตอนหนึ่งที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่ผมไม่รู้ ทอมเนี่ยมีตาสีน้ำเงิน แต่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เป็นตาสีดำ
Lame.
วันนี้เรามาอยู่กับชายที่ ติงตองและปัญญาอ่อนที่สุดในโลก Eddsworld ไอแมทใช่ครับตอนนี้เราอยู่กับชายที่ติงตองและปัญญาอ่อนที่สุดในโลกก็คือไอแมทเนี่ยแหละอ้าวเรามาดูนิสัยแมทกันก่อนเลยไม่ดิอี แมทเนี่ยจะมีผมสีส้มนะครับนะใส่เสื้อเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสีสีม่วงนั่นเองแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตเอาไว้ด้านนอกนะนะแมทเนี่ยนิสัยของเขาจะเป็นคนใจร้อนคิดว่าตัวเองหล่อเท่อยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญเลยคือชอบแซงคิวและชอบบังคับคนอื่นด้วยเช่นกันนะนะ
Doing today then? Are you sure you wouldn't like one of the other options? I can do all sorts.
Bunny.
Bunny it is!
แล้วก็แมทเนี่ยจะเป็นคนที่ห่วงตัวเองมากกว่าคนอื่นนะครับ อย่างเช่นในหน้า intro ตรงนี้ตัวเขาเองแม่งทะลุคนอื่น โอ้โห ไอเลว แล้วก็ในตอน Eddsworld Fun Days นะครับนะ เอ็ดเนี่ยเขาอยากจะไปเล่น roller coaster ของเขาใช่ไหมก็แมทเนี่ยเขาเนี่ยอยากจะไปคีบตุ๊กตาเล่นเว้ยเนื่องจากแมทเนี่ยเขาเป็นนักสะสมตุ๊กตามืออาชีพเหรอวะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในตอน Fun Days เนี่ยแมทอยากจะได้ตุ๊กตาตัวหนึ่งซึ่งแมทเนี่ยจะเรียกมันว่า Little Tom เอางี้เลยเหรอ แต่ว่าแมทเนี่ยก็ไม่สามารถเอาตุ๊กตาตัวนั้นได้เนื่องจากโดนซอมบี้หน้าโง่ที่ไหนก็ไม่รู้มาขัดขวางเอาไว้
Unbelievable! It's rigged, I tell you, rigged! There's not a man alive who could get that monkey! Yeah.
นอกจากนั้นแมทเนี่ยยังเป็นคนที่ขี้ก๊อปอีกคือมึงจะเลวทุกด้านเลยใช่ไหมเนี่ย ในตอน Space Face Part ทู ครับ แมทเนี่ยได้ทำการสร้างหน้าของตัวเองอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งทำให้แมทเนี่ยมีความสุข ซึ่งนั่นก็ทำให้ยานของพวกเอเลี่ยนเนี่ยสามารถขับเคลื่อนได้ พวกเอเลี่ยนเนี่ยก็เลยพยายามที่จะทำให้ไอ้เจ้าแมทเนี่ยมันดีใจเว้ย
Don't hate you.
Yes, we're so close! Just a little more.
Um. Hey, Matt!
ทีนี้แมทเนี่ยมันดันดีใจมากเกินไปจนทำให้ยานเนี่ยแม่งแทบจะพัง คือมึงจะต้องดีใจขนาดไหนวะเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าทอมเนี่ยจะต้องพลิกสถานการณ์ทำให้แมทเนี่ยเศร้าและทอมก็ได้พูดว่า
Matt, remember that time I told you I didn't hate you?
Yeah!
I lied!
Oh.
กลับมาในตอน Fun Day นะครับนะตอนที่พวกเอสเนี่ยรู้แล้วว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือซอมบี้คือมึงควรรู้ได้ตั้งนานแล้วแหละ แมทเนี่ยก็ได้พูดก๊อปปี้ทอมแบบนี้ครับผม
You know when I said I didn't have any spare change? I lied!
Matt, remember that time I told you I didn't hate you?
You know when I said I didn't have any spare change? I lied!
คือช่วงเวลาการพูดอาจจะไม่เท่ากันนะนะแต่ก็นั่นแหละ ดูดูยังไงแม่งก็ก๊อปคำพูดมาชัดๆอะตัดมาที่ตอน The End ของ Eddsworld กันบ้างนะนะ ใน Eddsworld The End Part หนึ่งนะนะ แมทเนี่ยไม่สามารถจำ Tord ได้นะนะเนื่องจากตอนที่ Tord ออกจากบ้านของพวกแมทไปเนี่ยก็ แมทเนี่ยเขาใช้ปืนลบความทรงจำทำให้เขาเนี่ยจำ Tord ไม่ได้นั่นเองนะผมนะ
He used to live here?
Uh, yeah, used to. Uh,
You really don't remember?
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีรูปภาพรูปคู่ของแมทกับ Tord ด้วยนะผมนะ แล้วก็ท่านผู้ชมน่าจะจำที่ผมบอกตอนแรกแล้วนะว่าแมทเนี่ยเขาค่อนข้างจะห่วงตัวเองนะผมนะ ซึ่งมันมีอยู่ฉากฉากหนึ่งในอ่า The End Part ทูนะผมนะที่เอ็ดแล้วก็ แมทเนี่ยเข้าไปกดปุ่มเล่นๆในอ่าห้องลับของ Tord นั่นเองนะผมนะ ซึ่งนั่นทำให้แมทเนี่ยโดนต่อยหน้า
This is a big button!
No!
My face.
Tord.
Wow, what a mess.
ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดฉากฉากนี้ขึ้นใน The End Part ทู ในตอนที่ Tord เนี่ยใช้หุ่นยนต์ยักษ์ โอ้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากฟังประวัติ Tord ผมเคยทำไปแล้วนะ ไปหาดูได้นะครับผมนะ ในช่อง
This is for the house. This is for my friend. And this is for my face!
Hey, John! Stop that!
May I join in?
No, no, he may not join in.
Be my guest. Not the face!
วันนี้อยู่กับผมนะครับ S สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะ ก็ แน่นอนครับผมนะว่าผมทำพวกทอมแมทแล้วก็ Tord ไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูไปหาดูในช่องได้นะครับนะ แล้วก็ถึงตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั้น ซึ่งนั่นก็คือ Edd ไม่นอกนอกจาก Edd มันยังเหลือเพื่อนบ้านของ Edd แล้วก็ตัวละครตัวอื่นอีกนะครับนะ อย่าคิดว่ามันจะจบง่ายๆนะครับนะ โอเค ก็สำหรับ Edd เนี่ยทุกๆคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับนะว่า Edd เนี่ยเป็นอ่าพระเอกหรือเป็นตัวละครหลักของเรื่องนั่นเองนะครับนะ ซึ่ง Edd เนี่ยจะใส่เสื้อฮู้ดสีเขียวนะครับนะ แล้วก็กางเกงสีเขียวเข้มนะครับนะ แล้วก็ Edd เนี่ยถือเป็นคนที่perfect ที่สุดในกลุ่มนะครับนะ ไม่บ้าเกินไป ไม่ฉลาดเกินไป ไม่โง่เกินไป ไม่ติงต้องเกินไป ไม่เอ๋อเกินไป นั่นแหละ แล้วก็ Edd เนี่ยถือเป็นคนที่ชอบความหวาดเสียว เราจะสังเกตที่สังเกตได้จากตอน Fun Days นะที่ Edd เนี่ยเลือกที่จะไปเล่น roller coaster เนื่องจากเขาชอบความหวาดเสียว
Hey, let's go on the roller coaster. No, let's play the carnival games. I need more novelty toys.
Yeah, Matt's novelty toy collection makes me want to shoot things. I'm going to the arcade.
ซึ่งสำหรับใครที่ดู Eddsworld มาหลายตอนนะครับนะ ก็จะรู้นะครับว่า Edd เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ชอบกินโค้กนะครับนะ เหมือนกับผมนั่นแหละ ใช่ไม่มีไม่มีไม่มีผิดเลย แล้วก็ Edd เนี่ยได้มีแบบเครื่องรางนำโชคอยู่อันนึงนะครับนะก็คือไอ้ที่ผมโชว์อยู่ตรงรูปภาพนั่นแหละ นี่คือเครื่องรางนำโชคของมึงเหรอวะเนี่ย ซึ่งถามว่ามันคือเครื่องรางนำโชคจริงไหม จริงครับผม ดูนี่สิ
Began to plead. What happened, Matt? Have you gone insane? I can't help it, Ed. She's inside my brain. Matt.
มันรับแทนด้วยมีดอะ ในตอน Ed Power Edwardo ที่เป็นเพื่อนบ้านของเอ็ดนั่นนะเขาเนี่ยได้พลังมาจากพลังงานนิวเคลียร์นั่นนะแล้วก็ไปทำลายโรงงานเบคอนโรงงานโค้กนั่นนะข่าวด่วนล่าสุดครับวาระปริศนาได้ทำการทำลายโรงงานเบคอน โอ้ไม่ แล้วก็ทำลายโรงงานโค้กโอ้ไม่ แล้วก็โรงงานแกะ โอ้ไม่ ไม่นะมันก็ไม่แย่เท่าไหร่นี่และเขาใส่ฮู้สีเขียวด้วย เอ็ดวาร์ด ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่า เอ็ดเนี่ยไม่ชอบเกม Among Us หรือคือไม่ชอบการใส่ร้ายป้ายสีนั่นแหละก็นั่นแหละครับเอ็ดเนี่ยถือเป็นคนที่ perfect ที่สุดในกลุ่มแล้วนั่นแหละ ในทางด้านของโลกกระจกนะครับ เอ็ดเวอร์ชันผู้หญิงเนี่ยจะมีความเอาแต่ใจมากกว่าเอ็ดในเวอร์ชันผู้ชายนั่นเองนะนะ แล้วก็เอ็ดเนี่ยเป็นคนที่ชอบเทศกาล Easter Bunny มากนะนะชอบมากขนาดไหนท่านผู้ชมไปดูในตอนล่าสุดของ Eddsworld ได้เลยนะนะแม่งชอบแบบโอ้โห จะคือแบบจะเล่นให้ชนะเด็กให้ได้อะเอาจริงเอาจริงดิซึ่งเอ็ดเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกับเพื่อนๆของเขาอยู่นะครับซึ่งเพื่อนๆของเขาก็คือนั่นแหละก็จะเป็น Tord กับทอมนะนะก็คือเขามีความรู้สึกที่จะรำคาญแมทในบางครั้งนะนะ นอกจากนี้เนี่ยเอ็ดเนี่ยยังเป็นคนที่สามารถจับผิด Tord ได้เป็นคนแรกอีกด้วยนะนะโอ้โหแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับนะก็คือเอ็ดเนี่ยได้โผล่มาที่หน้าปกของตอนแต่ละตอนค่อนข้างที่จะบ่อยนะถึงจะไม่บ่อยมากแต่ก็ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับบ่อยกว่าตัวละครบางตัวอีกนะนะแล้วก็เอ็ดเนี่ยเป็นคนที่เป็นห่วงเพื่อนครับใช่เป็นคนที่ห่วงเป็นห่วงเพื่อนที่สุดในในกลุ่มแล้วนะนะจะสังเกตได้จากใน The End Part ทูนะนะที่ เอ็ดเนี่ยทักหาแต่ทอมนั่นเองนะนะ
I hope he's okay.
Oh, don't worry. He was only a zombie pirate.
No, I mean Tom.
Oh, pff, he'll be fine.
และที่สำคัญเลยนะนะเอ็ดเนี่ย มีสิ่งที่เพื่อนหลายๆคนในกลุ่มของเขาไม่ค่อยมีนะก็คือความกวนตีนใช่ เอ็ดเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวต่อจากนี้จะมีการ spoil ตอน Ed Power นิดหน่อยนะนะในขณะที่เอ็ดกำลังสู้กับเอ็นวาโดอยู่เนี่ยเอ็ดเนี่ยก็ได้เผลอพลาดท่าโดนเอ็นวาโดซ้อมเข้าไปนะนะและเอ็ดวาโดก็ได้พูดว่าแกมันเป็นที่สองซึ่งนั่นก็ทำให้เอ็ดเนี่ยนึกย้อนอดีตไปได้นะนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเนี่ยคุณครูของห้องเอ็ดเนี่ยก็ได้ให้ที่หนึ่งกับเอ็นวาโดนอกจากเขาวาดรูปสวยไปในคาบศิลปะนั่นเองนะนะและรู้สึกว่าเอ็ดเนี่ยเขายังไม่ได้วาดนะนะคุณครูก็เลยให้เอ็ดวาดแต่ว่าเอ็ดเนี่ยดันวาดรูปห่วยๆออกมาแต่เสือกได้ที่หนึ่งอี หลังจากนั้นเอ็นวาโดก็แน่นอนว่าเขาว่าเขาเนี่ยจะได้กลายเป็นที่สองแทนซึ่งนั่นก็ทำให้เอ็ดเนี่ยกับเพื่อนๆในห้องเนี่ยไปล้อเขานั่นเองจึงทำให้มันเป็นปมในใจของเอ็นวาโดนั่นเอง
Your second place, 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 your second place.
แต่ว่าทางด้านของเอสเนี่ยก็ได้พูดเรื่องรูปภาพของเขาที่มันห่วยแตกแต่ดันได้ที่หนึ่งขึ้นมานะนะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการถ่วงเวลาของเอ็นวาโดไว้นั่นเอง และทอมร่างอสูรที่ท่านผู้ชมรอคอยก็โผล่มา และเอสเนี่ยก็ได้มาป้องกันเอาไว้ให้นะนะจนเอสเนี่ยเสียพลังไปเอ็นวาโดก็เลยต้องใช้พลังขั้นสูงสุดในการจัดการทอม แต่ว่าแน่นอนว่าทอมแม่งไม่ตายอยู่แล้วแหละเออนั่นแหละ จนสุดท้ายเอ็นวาโดเนี่ยก็ได้สูญเสียพลังไปด้วย และนี่คือสิ่งที่ไอเอสทำครับผม
Guess I have some juice left. I still have powers. I still have powers. I still have. Ah! B! Ah!
ไม่น่าละทำไมเอ็นวาโดมันถึงเกลียดเอเอสนักหนา
Ay, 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 ay.